เดิมๆครับคันนี้ผมรับประกันนะครับผม ครับเสร็จแล้วนะครับผมเจ้า Eco Sport คันนี้ เอส ยู วี ไซส์เล็กนะครับเหมาะสำหรับคนเมืองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมกันนะครับว่าเจ้ารถเล็ก Eco Sport คันนี้มีออปชันอะไรมั่งไปชมกันเลยครับสำหรับเจ้า Eco Sport คันนี้นะครับเป็น เอส ยู วี สำหรับคนเมืองจริงครับเป็น เอส ยู วี ที่เป็นไซส์เล็กนะครับเส้นสายสวยงามครับผมรูปร่างโฉบเฉี่ยวลุยน้ำได้สบายๆนะครับน้ำลึกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะสูงกว่ารถซีดานทั่วไปนะครับผมไฟหน้าคันนี้นะครับค่อนข้างใหม่นะครับไม่มีแตกสวยมากนะครับผมดูได้เลยแล้วก็ตัดด้วยไฟตัดหมอกกระจังหน้านะครับเป็นรูปแบบรังผึ้งตัดด้วยโครเมียมตัวนี้นะครับพับกระจกไฟฟ้านะครับแล้วมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมกุญแจเป็นอย่างนี้เหรอครับยังไม่ใช่ตัว keyless นะครับตัวนี้มาพร้อมกับแม็กโรงงานขอบ สิบหก แม็กสวยงามมากครับยางปี สองพันสิบเก้า กู๊ดเยียร์นะครับผมใช้งานได้อีกยาวๆนะครับผมสีนี้ค่อนข้างสวยนะครับรักษาได้ง่ายมากจุดเด่นเอกลักษณ์ของเจ้า Eco Sport นะครับคือล้อล้ออะไหล่จะอยู่อย่างนี้ตามมาด้วยเซ็นเซอร์ สี่ จุด ส่วนตัวเปิดด้านท้ายนะครับผมดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยครับซ่อนไว้ในไฟท้ายอย่างนี้นี่ พลาสติกให้ดูความใหม่ของพลาสติกนะครับผมใหม่มากนะครับผมเพราะว่ารถคันนี้ไมล์น้อยมากนะครับผมพลาสติกก็ตามไมล์เลยครับผมผ่านการใช้งานน้อยมากมีตัวปัดน้ำฝนท้ายมาให้นะครับผม สำหรับเจ้าคนนี้นะครับก็น้ำมันก็รองรับ อี ยี่สิบ นะครับผมประหยัดน้ำมันนะครับสบายๆรถคันเล็กน้ำหนักไม่เยอะครับผมวิ่งในตัวเมืองสบายๆมาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับสำหรับเจ้าห้องเครื่องคันนี้นะครับเอ่อเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับผมสบายใจได้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ประกันเครื่องกล่องเกียร์เหลือครับผม warranty จากทางศูนย์ความเดิมของมันนะครับให้ดูให้กล้องแพนหน่อยครับว่าเดิมทุกจุดตัวเรื่องของน็อตนะครับไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นรับประกันรถเดิมไมล์น้อยฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์อยู่ครบผ่านการใช้งานน้อยมากเรื่องของตัวกันความร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมสีของน้ำมันเดิมๆครับคันนี้ผมรับประกันนะครับผมครับมาต่อกันที่ภายในนะครับผมเจ้าภายในคันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของเบาะหนังนะครับเบาะดำนะครับด้ายแดงนะครับอย่างที่บอกครับนวมแข็งโอเคนะครับการใช้งานเนี่ยน้อยมากไม่มีขาดนะครับเบาะไม่มีขาดมีอะไรใดทั้งสิ้นตัวคอนโซลนะครับผมไม่มีเรื่องของแตกหรือหักอะไรใดๆทั้งสิ้นเราเช็คมาแล้วระบบปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะครับอันนี้เดี๋ยวได้ลองมาแล้วหมดแล้วดูเรื่องของตัวพลาสติกก่อนครับผมตัวพลาสติกเรื่องของปุ่มเนี่ยไม่มีการลอกอะไรใดๆทั้งสิ้น ตัวนี้นะครับเป็นเรื่องของเกียร์ออโต้มีโหมดสปอร์ตนะครับเขาเรียกหกเกียร์ Paddle Shift ขับค่อนข้างสนุกครับผมพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับก็มีระบบเรื่องของ Ford Sync นะครับเรื่องของการรับโทรศัพท์ Ford Sync เข้ามาด้วยแล้วก็อย่างนี้บอกครับ Airbag ซ้ายขวาสบายๆไม่คันนี้ ให้ดู ห้าหมื่น กว่าโลนะครับผมเคที่เก็บแว่นไฟตรงนี้จะมีพิเศษหน่อยอันนี้ไม่ต้องหา อันนี้สำหรับคุณผู้หญิงก็จะมีพิเศษหน่อยมีไฟเล็กๆให้คุณผู้หญิงอ่ะแต่งหน้าหรืออะไรอย่างนี้นะครับผม นี่ฝั่งนี้จะมีไฟแต่ว่าฝั่งนี้จะไม่มี นี่ฝั่งนี้จะไม่มีไฟนะครับเป็นกระจกธรรมดา เรื่องการชาร์จโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะโอเคมีตัวชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์แล้วก็ตัวชาร์จ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มาให้นะครับผมเอ่อสำหรับใครที่ถามหาตัวเปิดน้ำมันก็ตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่าจอดรถแล้วก็กดล็อกมันก็เปิดน้ำมันให้ เด็กเขาก็จะเปิดฝาถังเองอัตโนมัติดูช่องเก็บของก่อน ช่องเก็บของก็โอเคครับถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งคันนี้จะมีพิเศษอีกหน่อยคือจะมีช่องเก็บของใต้เบาะคนนั่งข้างๆหรือว่าเก็บเอกสารหรือเก็บรองเท้าสบายๆครับตัวเรื่องของการเก็บแก้วน้ำเนี่ย เฉพาะด้านหน้านะครับวางแก้วน้ำนะครับเก็บแก้วน้ำได้หกจุดอ่ะด้านหลังอีกด้านหลังนะครับเก็บแก้วน้ำได้อีกสามจุดไม่รู้ว่าจะเก็บได้เยอะขนาดสำหรับเจ้า Eco Sport คันนี้นะครับผู้ใหญ่เนี่ยห้าคนเนี่ยสบายๆนะครับผมถือว่าไม่เล็กนะครับเป็นเป็นเหมือน เอส ยู วี คันเล็กๆของของเจ้าค่าย Ford เลยนะครับถ้าเทียบกับซีดานทั่วไปนั่งสบายมากแล้วก็ขับค่อนข้างสบายนะครับผมโอเคผมพามาดูด้านหลังหน่อยด้านหลังเนี่ยที่เก็บของเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับเขาเคลมไว้ที่ประมาณเจ็ดร้อยห้าลิตรนะครับที่ผมศึกษาข้อมูลมาตัวเนี้ยเก็บตัวเนี้ยค่อนข้างกว้างแล้วเดี๋ยวผมจะลองพับเบาะมานะครับผมลองเก็บนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวผมจะเอานี้ออกเอ่อเดี๋ยวผมจะพับพับเบาะให้ดู ว่าที่เขาเคลมว่าเจ็ดร้อยห้าลิตรเนี่ยมันประมาณไหนคันนี้นะครับเบาะคันนี้นะครับมันจะพับได้หกสิบ สี่สิบนะครับผมมันจะมีสอง step นะครับ นี่คือ step แรกมันจะมีสอง step ที่เขาบอกว่าหกสิบ สี่สิบคืออย่างนี้ นี่คือ step แรกนะครับผมแล้วก็จะเป็น step ที่สอง
มา มา ไป ต้องดึงพร้อมกัน โอเค
เนี่ยครับผมที่เขาเคลมมาคือถ้าพับอีก step หนึ่งนะครับด้านหลังก็จะค่อนข้างกว้างมากเขาเคลมกันว่าเก็บพวกแบบเครื่องซักผ้าหรือตู้เย็นเล็กๆเนี่ยครับผมสบายๆนะครับผมเจ้าคันนี้นะครับหรือว่าจักรยานพับหรือว่าของอะไรอย่างเงี้ยสบายมากครับคันนี้เก็บของได้ค่อนข้างเยอะครับผมก็คืออย่างที่เขาเคลมมาคือ เอส ยู วี สำหรับคนเมืองจริงนะครับผม สำหรับเจ้ารถฟอร์ดนะครับก็คือมันเป็นรถของค่ายยุโรปนะครับผมแนะนำนิดนึงคือตัวของเรื่องปัดน้ำฝนนะครับจะอยู่ด้านขวาส่วนเรื่องของไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายแรกๆก็อาจจะสับสนนิดนึงนะครับผมแล้วก็เรื่องของไฟหน้านะครับจะอยู่ด้านนี้นี่ค่อนข้างใช้งานได้ง่ายครับผมตัดหมอกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้านนี้ก็ตัวนี้ลูกค้าก็จะมีเรื่องของ safety ก็คือล็อกเบรกแถมมาให้นี่อยู่ด้านนี้แล้วก็เรื่องของฟังก์ชันนะครับตัวนี้เป็นระบบเอ่อกระจกปรับไฟฟ้าแล้วนี่กระจกไฟฟ้ากระจกข้างปรับไฟฟ้า แผงด้านข้างเนี่ยค่อนข้างสวยครับผมตัดด้วยโครเมียม ก็สำหรับใครที่กำลังมองหานะครับผม เอส ยู วี ไซส์เล็กนะครับเหมาะสำหรับตัวเมืองนะครับขับง่ายๆนะครับกลุ่มลูกค้าพ่อบ้านแม่บ้านนะครับขับในเมืองเล็กๆนะครับก็ผมขอแนะนำเป็นคันนี้เลย Eco Sport ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับผมคันนี้น่าจะอยู่ไม่นานนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์ที่เราขายมาไปเร็วมากเลยครับผมแนะนำครับผมขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมถ้าอยากดูตัวจริงก็มาได้เลยครับที่ เจ เอ พี Auto Car นะครับด้านบนนะครับผมหรือว่าถ้าไม่สะดวกให้เรารถไปดูมีบริการเอารถไปให้ดูถึงหน้าบ้านสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์เต็มทั่วประเทศนะครับแล้วก็เรื่องรถจบผ่านมีบริการส่งทั่วประเทศเหมือนกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเล็ก เจ พี Auto Car ไปแล้วครับสวัสดีครับ